เร็วๆเข้าตาแล้ว แสบตาแล้วครับควานแสบตาครับ พอนะครับ พอนะครับควานแสบตาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้พา พี่ FC มา อาบน้ำล้างช้างทำความสะอาดให้คำหมื่นนะครับ นี่เราก็มี สบู่เหลวนะครับ อาบน้ำให้คำหมื่นนะครับบอกว่าวันนี้ คำหมื่นดู จะสกปรกมากนะครับ ตอนนี้ให้เขากินน้ำก่อนนะครับผม กินน้ำแล้วก็จะขัดเนื้อขัดตัวถูหางนะครับ ก็จะหมัก ครีมหมักแชมพู ที่หางนะครับผม เพื่อไม่ให้มีเหาไม่ให้มี แมลงนะครับ เพราะหางเขานี่จะมีเหาเยอะนะครับ แล้วก็จะใช้ แชมพูใช้ครีมอาบน้ำแล้วหมักไว้ประมาณ 10-20 นาทีแล้วก็จะล้างออกนะครับ นี่ก็เริ่มอาบน้ำให้แล้วนะครับ เอา อาบน้ำให้คำหมื่นแล้วก็อาบให้ควานด้วยเลยนะครับ อาบด้านหน้าครับ อันนี้ครับ นี่ครับมาดูด้านหน้าครับ ถูด้วยครับใช้แปรงถูด้วยนะครับ เอาให้ สระผมนะครับช่วงนี้กำลังสระผมให้คำหมื่นอยู่นะครับ เป็นช้างที่สะอาดนะครับผม เร็วๆเข้าตาแล้ว แสบตาแล้วครับควานแสบตาครับ พอนะครับ พอนะครับควานแสบตาแล้วครับ ควานแสบตาครับ โอ้ จมแล้วครับผม ขึ้นมาขึ้นแล้ว น้ำหนักเยอะครับ มาเร็วขึ้นไป ขึ้น ไป ขึ้น จมแล้วครับ เฮ้ย ต้องย้าย ไปที่ใหม่ครับ เอา นิ่ง เอาขาทางเอา ถอยถอย เราจะหมักหางก่อนนะครับ ทั้งคนทั้งช้างเลยนะครับ เอาดิ นิ่งนิ่ง จะหมักหางให้หางยาวเร็วๆนะครับ หางก็จะได้ยาวเร็วๆนะครับ นะครับผม ถอยมาถอยหมุนหมุนถอยมา หมุนมาถอยหมุน หมุนมา หมุนมา มาถอย ถอยมาถอย มาถอยหมุน หมุนถอย มาเลยหันมาเร็วนะพี่ มาถอย หมุนมา หมุน หมุนมา เย็นนะ เย็น หมุน เย็นไป เย็นไปเย็นเย็นไปเย็น เย็นไปเย็นเย็นไป หมุนไปหมุน เอาดิ เอา เอา เอาดิ คำหมื่นก็สะอาดแล้วนะครับ ถอยถอย เอา นิ่งนิ่ง เอาเอาเอา เหมือนอาบเสร็จแล้วก็ไปแล้วนะครับ ไปกินหญ้าแล้วนะครับ เหนื่อยครับ ดูอาบเสร็จแล้วก็ไม่รอเลยนะครับผม เข้าร่มกินหญ้าสบายเลยครับ แล้วเราก็จะเตรียมตัวขึ้นรถเข้าหมู่บ้านทำงานแล้วนะครับผม หลังจากนี้เราก็เดี๋ยวผมก็ต้องจะอาบน้ำนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้เหนื่อยครับ หายใจหอบเลยนะครับ วันไหนได้ขัดช้างนี่เหนื่อยที่สุดเลยนะครับ แล้วก็มีความสุขครับ อยู่กับสิ่งที่เรารักนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากช่อง พัง คำหมื่น ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง พัง คำหมื่นของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ